เรามาปั้นก้นกันหน่อย ปั้นก้นทำยังไง เอามือคว่ำไปที่สะโพก ชันขาขึ้นมา ขาข้างไหนไม่ถนัดคะ ยกขาขึ้นข้างหนึ่ง
เอา
เด่นสง่าค้างไว้เลย ห้ามขยับข้างนี้ แล้วคุณหมอยกก้นขึ้น
ยกก้นนี่
ลง 20 ครั้งสูงๆไป 1 2 เดี๋ยวรู้เรื่อง 3 ลงหายใจเข้าขึ้นออก 4 5 ปั้นก้นด้วยมือเรา 6 7 นักเรียนคนที่ 4 โมง 8 9 4 โมงเย็นเจอกัน 10 เป็นไงคะ 11 เกิดอะไรขึ้นน่ะ 12 13 ทำไมหน้าตาดูไม่ได้เลยอ่ะ 14 15 ป่ะ 16 17 มายัง มายัง 18 ใกล้ยัง ใกล้จะกินยัง 19 อีกครั้งหนึ่ง เหมือนจะง่ายค่ะ โอ้โห เป็นไงฮะ อันนี้คือจะยากหน่อย เพราะปกติเราเล่นขาสองข้างมันง่ายไหม พอยกขาข้างหนึ่งก็จะเกร็งก้นกับต้นขาด้านหลังเยอะ เอาอีกข้างหนึ่งไม่ต้องพัก
ง่าย
จัดไปอย่าให้เสีย 1 2 ว่ะ 3 4 5 6 7 สูงสูง 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 อีกครั้งหนึ่งหายไปครั้งหนึ่งไม่ขี้โกงสิ โอเค
จริงเหรอโอเค
มันก็ไม่เหนื่อยเท่าท่าเมื่อกี้ ถูกปะล่ะ ถูกปะล่ะ ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลยได้อยู่
เอาอีกท่าหนึ่งนอนคว่ำลง วางมือชันเข่า ทำท่าอย่างนี้เลย ใช่ วางมือขึ้นมามองไปข้างหน้า ชันเข่า ชันเข่าเท่ากันสองข้างขา
ฉันเขาคืออย่างนี้
เข่ากว้างใช่ มองไปข้างหน้า เหยียดขาตรงข้างหนึ่ง ช้าๆ ลงหายใจเข้า แตะพื้น และขึ้นหายใจออก 1 20 เกร็งก้น ห้ามงอขา 2 ห้ามงอขาไป 3 ไป 4 ลงช้าขึ้นเร็ว 5 6 7 เอาลองดูสิ 8 9 เอาให้ถึง 10 11 อย่าไปก้มหน้า 12 ไป 13 ได้อยู่ 14 15 มา 16 7 18 19 20 เปลี่ยนข้าง จะได้พักละ จะได้พักละ set up ก่อน เข่ากว้าง เมื่อกี้เข่ายังไม่เท่ากันเลย มือกว้างแค่ไหน เข่ากว้างแค่นั้น มองไปข้างหน้า เหยียดขาตรง อ่ะเริ่ม 1 2ว่ะ 3 4 5 6 มา 7 8 9 ครับ 10 11 12 13 14 15 ปั้นก้นหน่อย 16 17 18 19 20 โอเค ตอนนี้ 4:44 นาที เลข 4 เธอ
โอ้
พลังจงมาสถิตกับเธอ เป็นไง วันนี้เหนื่อยไหม
เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากอีกละ
ไม่
เจอทุกวันเหนื่อยทุกวัน ให้นอนพัก1 นาที นอนหลับ หายใจอะโวคาโดสักแก้วปะละ โอ้โห
เหนื่อยอ่ะ
เหนื่อย ไหวอยู่แล้วระดับนี้ มึนหัวไหม
ฮะ
มึนหัวไหม
ไม่
หูอื้อไหม โอเค ก็ยังแสดงว่าปกติอยู่ ยังไม่เข้าขั้นวิกฤต ยังไม่ต้องใช้ประกันเท่าไหร่